ถูกเพื่อน love นะคะ อย่างสาวแตงโมภัทรธิดาเนี่ยทิ้งบอมใส่ หลังจากที่สาว Chompoo Araya เผยไปเมาส์ค่ะว่า ติดแฟนจนไม่มีเวลาให้กับบรรดาเพื่อนๆแก๊งน้ำแข็งใส โดยสาวโมก็เลยแซวกลับมาว่าแหมสาวชมก็ใช่ย่อยนะจ๊ะติดแฟนไม่ได้น้อยไปกว่ากันเลยทำเอาชมที่ได้ยินถึงกับตาเขียวค้อนใส่ก่อนจะตอบแบบข้างๆคูๆไปว่า ยังไงก็หวานน้อยกว่าคู่ของแตงโมกับแตงอยู่แล้ว
แตงโมแซวเหรอคะ อืม เออดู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 แตงโมน่าจะไม่มีเวลามากกว่าป่ะ
ติดติดน็อตติดน็อตน็อต
อืม ก็เห็นมีเห็นมีมีใครเห็นชมไปไหนมาไหนกับใครบ้างวะล่ะ
อ่าแต่เพื่อนแซวมาขนาดนี้ก็มันมันก็มันก็ต้องมีมูลบ้างนะ
ทำไมต้องปาระเบิดให้ด้วยเนี่ยไม่เข้าใจ
ว่าเราเอ๊ะ <laughs> น็อตมากเกินไปหรือเปล่า
ไม่ได้ติดก็ไม่เห็นก็ก็เห็นก็เห็นชมอยู่คนเดียวตลอดเห็นว่าไม่ได้ไปไหนมาไหน
ก็เห็นตามงานไงนอกๆไม่เห็น
<laughs> ชมว่าคงคงบอกว่าเหมือนเป็นการแบบกัดกัดแกมหยอกอะไรเงี้ยมากกว่าแซวแซวมากกว่าคงไม่มีอะไรหรอกค่ะก็ก็คุยกันตลอดอยู่แล้วกับน้อง
ส่วนข่าวเมาส์ที่สาวชมพู่ไม่ยอมรับละครเรื่องเพลิงบุญเพราะว่าไม่อยากเล่นบทร้ายนั้นเจ้าตัวก็รีบปฏิเสธทันทีว่าไม่จริงค่ะ
ไม่ใช่เลยค่ะ เออจริงๆเรื่องเพลิงบุตรเป็นข่าวที่เคลียร์นานมากใช้เวลาหลายเดือนแล้วนะคะมันมีเหตุผลหลายอย่างอะค่ะทั้งด้วยเรื่องของเวลาแล้วก็ด้วยด้วยเรื่องของบทด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งชมเองก็คือได้มีโอกาสคุยกับกับกับทางพี่จ๋าด้วยเรื่องเรื่องบทอะไรเงี้ยทั้งคือคุยทั้งคุยกันแบบเอ่อตัวต่อตัวก็เคยคุยแล้วก็เออบีบีคุยกันอะไรเงี้ยก็คือมีโอกาสได้คุยกันซึ่ง ก็อย่างที่บอกว่าบทมันเองก็ค่อนข้างจะจะใกล้เคียงกับกับอะไรที่ชมที่ชมเคยเคยเล่นมาด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นชมไม่ได้รังเกียจบทร้ายยืนยันได้เลยว่าเห็นชมเล่นร้ายอีกแน่นอน
สาวชมยืนยันค่ะว่ามีบทร้ายมาให้ได้ชมกันแน่นอนนะคะ แต่ว่าเป็นเรื่องอื่น งานนี้แฟนๆก็อดใจรอชมกันได้นะคะ ปีหน้านี้ค่ะ